แล้วมันก็ค้าง <laughs> แล้วมันก็ค้างครับ คือด่านนี้ไม่รู้เป็นอะไรมันค้างยาวมาก เอามองคนอื่นตีกันเอา <laughs> มองคนอื่นตีกันเอา Oh my god ฮัลโหล ฮัลโหล เอา วิ่งไปไหนแล้ว ไหนจะวิ่งไปไหน แป๊วป๊อก มีไข่ไก่ก็ไม่ได้ ช่วยหาอะไรเลย เฮ้ยนายให้นาย นายเราขอตีนายหน่อย นายเราขอตีนายหน่อย โอ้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  วิ่งไปไหนแล้ว ขอตีนายหน่อย ขอตีนาย โอ้ เบ็ดตกปลา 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 เกลียดมากที่สุด ไอเฮดเบ็ดตกปลา อ่า หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า โอ้ไม่น่าตกน้ำไปเลย ได้ฆ่าทั้งทีนะ มีชุด โอเค ชุด รองเท้า โอเค เยี่ยม อืม ขึ้นไปด้านบนฮะ น่าจะมีกล่องอยู่มั้ง โอ้ ไม่มีวะ <laughs> โอ้ my god ก็ไม่ good ก็ไม่ good ไม่ไม่มีเกาะเลย เอ้ย ไม่ทำไมไม่มีไอ้นี่ดาบเลยวะ ไอ้คนที่ไอ้คนนั้นมันมันตาย มันไม่นี่เหรอวะ คือมันลงไปข้างล่างแล้วมันไม่ออกจากเกมเหรอเพื่อนมึงตายแล้วอะไรเงี้ย เออ นะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ด้านบนมีคนฮะ เมื่อกี้เห็นแวบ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 ชแวบชแวบอยู่ ตรงด้านบนนี้นี่เอง เราจะทำยังไงดี ถ้าเราจะขึ้นไปด้านบน เราควรจะทำอย่างไรถึงจะขึ้นไปด้านบนได้ เราจะทำยังไงครับ นั่นสิครับ เราจะทำยังไง อืม อ๋อ damn it ทำไม่ได้ครับ <laughs> ล้มเลิกความตั้งใจแม่ง ล้มเลิกความตั้งใจแล้วลงไปความตั้งใจแล้วลงไปโอ้โห อ่าไก่ละไป อาร์ ไอ พี หูฟังกู ไม่ใช่ อาร์ ไอ พี ตัวเมื่อกี้ โอ้ my god ทำไมรู้สึกว่าหลังๆ หลังๆเราทำไมเราเล่นหลังๆทำไมมันโหดอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอวยตัวเองกู โอเค โอเค อ่า ได้อะไรฮะ Sharpness เย็บ อืม มันเมื่อกี้มัน อ๋อ ไอเราก็นึกว่าชุดไอ้นี่ skin หลอกตากู มึงหลอกดาว มึงหลอกดาว ขึ้นไปด้านบนเลย โอเค ด้านหลังไม่มีคน ด้านนี้มีคนไหม มี enchant เมื่อกี้ enchant มาได้ดาอัมชาเอ็นอัน enchant sharpness โอเค ได้ sharpness มาก็ ดีอยู่นะฮะ โอเค หมวกเหล็กดีกว่าวันนี้ โอ้โอ ลองไปจุดลงโอ้โห มันตีอะไรกันตรงนั้นวะ ไปตีกันบ้างดินาย โอ้โห ด้านหน้า ด้านหน้า หน้าหน้ามีคนหนึ่งด้านหน้ามีคนหนึ่งด้านหน้ามีคนหนึ่ง teamer เปล่า ทีมหรือเปล่า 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 โอเค นายจะบวกกับเราใช่ไหมนายจะบวกกับเราใช่ไหม เอาแล้วอีกอีกสองตัวนั่นน่ะ ไอ้สองตัวนั้นน่ะ เฮ้ยมึงมีตัวตนปะเนี่ย มึงวิ่งแล้วมึงก็หายมึงมีตัวตนหรือเปล่า ฮะมีตัวตนหรือเปล่าเนี่ย สามสิบกว่าบล็อกโอ้โหเจอละ โอ้ damn it damn it Holy crap โอเค ว่าโอ้โห knockback โคตรโคตรเป็นสีแก่ตัวเลยบอกเลย โอเค go ไป หกสิบห้าด้านหลังตูแต่กูไม่เอา <laughs> กูจะจะขึ้นไปด้านบนแม่ง มีคนเปิดกล่องไหมฟังเสียงฮะ แวบ เอาละ อาร์ ไอ พี ครับ อาร์ ไอ พี <laughs> ฝรั่งจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร ด่ากูนูบแล้วก็ออกโอ้ย จี จี fucking จี จี ฮะ เอ้า หมดแล้วใช่ไหม โอเค cool เฮ้ยทำไมมีรองเท้าทำไมไม่ใส่โอเค full iron เก้าสิบกว่าบล็อกรู้สึกว่าจะด้านล่างครับผมไปด้านล่างครับ ด้านล่างนี้มีคนหรือเปล่าตรงนั้นตรงนั้นตรงไหนตรงไหนตรงนั้นอยู่หรือเปล่านะดูหรือเปล่าอยู่หรือเปล่าอ๋อกำลัง โอ้ ฮัลโหล โอ้โหหมากัดกูหมามันกัดกูแรงไปนะบางทีกัดจนเกาะกูเลยอ่ะ <laughs> กัดทะลุเกาะออกเจาะเกาะนี่มึงฮะมานี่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 ไปไหน ไปไหนอ่ะ ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน ตายแล้วเหรอ นี่มึงกากขนาดนี้เลยไงวะเนี่ย โอ้ยอ๋อไอคนนี้ไงที่ฝรั่งมันพูดถึงอ่า นะฮะห้าสิบกว่าบล็อกโอ้โอโอ้โอ โอ้โอทางนี้หรือเปล่า เฮ้ย เอาละเจอ full iron คนหนึ่งแล้วเว้ย ยังไงยังไงกูก็เจอ full iron วะมา full iron กับกูไหม full iron มึงมานี่ นี่ดิมึงมานี่ไปไหน เอาเฮ้ย full iron อ่ะ อึ๊บอื้อหือเกือบไป เฮ้ย full iron น่ะ อันนี้เจอละ เจอละมึงไม่ full iron นี่หว่า โอ้โอ้โหตกอย่างนี้ มีโอกาสนะฮะมีโอกาสแพ้สูงมากถ้าเกิดตัวเนี้ย ไปไหนแล้ว แม่งเอ้ยใช้ไม่ได้อีก ไปไหนยี่สิบห้าบล็อกยี่สิบโอ้นี่ไง โอ้ย ทำไมชอบ โอ้ my god โอ้ my god holy crap holy crap อะไรอะไร come on come on baby come on baby come on baby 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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วตอนนี้ โอเคโอเคโอเคต่อประเด็นคือตอนนี้ต้องรีบออกต้องรีบออกเพราะว่าไม่ออกตายแน่ไม่ออกตายแน่ไม่ออกตายแน่ ร้อยกับ อาจมีโอกาสชนะสูงมากครับโอ้ไม่สูงแล้วแหละรู้สึก เออ กระดูกตีแม่งเลย วันนี้มาให้กูเอากระดูกตีสิ กระดูกตี อี อีเนี่ยอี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  มากระดูกตีแม่ง กระดูกตี ไปไหนอะ นี่มานี่มานี่กระดูกตี กระดูกตีแม่งกระดูกตีแม่งให้ตายกระดูก enchant ได้ไหมดู enchant ได้กู enchant sharpness แล้วเนี่ยจริงๆกระดูกเลยมันไปไหนแล้วไอ้ก็ตีด้วยกระดูกเนี่ย ไปไหนไปไหนเฮ้ย border มาแล้วนะตัวเธอตัวเธอ border มาแล้วนะตัวเธอ ตัวเธอ border มาแล้วนะ หมากัดกูหมามึงกัดกูตายแล้วอ้าว see you again damn who know how to bring ตายห่าแล้ว ตื้อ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 มามากูจะกระดูกตีให้ตายเลย มึงขึ้นมา มานี่มานี่มา นี่นี่กระดูกตีให้ตายตีให้เข็ด นะ นี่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  นี่ เอาละเอาละ นี่นี่ไปเลยไปโอ้ my god โอ้ my god ใครตายก่อนกันมาวัดกันเลย มาวัดกันเลย นายกับเราใครตายก่อนกัน วัดกันเลย See you again See you again ยุบยุบโอ้โหกระดูกตีไม่ตายเซ็งมาก โอเคขอบคุณน้องๆที่รับชมนะเอาไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะฮะโอเค อย่าลืมนะฮะที่จะกดไลค์นะฮะกด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะว่าสนุกหรือไม่สนุกหรือว่าจะให้ปรับปรุงยังไงให้ใช้อะไรบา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 ว่ากันไปโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม